สกอร์6-4นะครับ มากับพี่เสือหยอดพี่โมโอ้โห พี่โมรับไม่ได้นะ สกอร์4-6นะครับ มาพี่โมเปิดพี่แวนยกพี่โม โอ้โหติดแปรซ้ายพี่ตุ้มครับ พี่เสือเอาแล้วครับเอาไม่อยู่ครับลูกนี้ มาครับสกอร์ ตอนนี้สกอร์5-6นะครับ สกอร์5-6ครับ พี่โมเปิดพี่แว่นยกพี่โมยอดลูกนี้ติดแปรครับ พี่เสือพี่โมตีเข่าเสียนะครับ เอาไม่อยู่นะครับ6 เท่านะครับตอนนี้ สกอร์ตอนนี้6-6นะ เหลี่ยมนี้ พี่โมแลกข้ามหัวกับพี่เสือนะครับพี่เสือสวนสยามนะ6-6ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับ7-6ครับ โอ้โหยังได้ครับ โมเปิดลูกนี้ครับ เสียนะครับเลย โอ้ย8-6นะ เสิร์ฟโดยพี่โมนะครับยอดอีกแล้วครับ แผ่มาพี่ตุ้มยกมาพี่เสือเอาติดแปรพี่แว่นครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ6-8นะครับ8-6ครับ โมยอลูกนี้โอ้โหลูกนี้น่าจะออกครับ โป่งข้ามหัวเบาๆนะ 6-8ครับ พี่แว่นยกลงนี้โมเอาติดแปรไม่อยู่นะครับ8-6นะฮะ พี่โมเสิร์ฟลูกนี้ครับเข้าช่องนะครับโอ้โห เกือบกักกันนะครับ ไม่ยอดนะครับลูกนี้โอ้โหน้ำหนักดีมากนะ 6-8นะครับ พี่เสือเสิร์ฟไปไหนลูกนี้ครับโอ้เสิร์ฟไปหาพี่แว่นนะครับพี่แว่นจับหนึ่งยกมาพี่โม เอาตีดเกี่ยวไม่อยู่นะ8-6ครับ แหมลูกนี้สวยงามครับ ลูกนี้ไม่ยอดครับพี่แว่นจับหนึ่ง ยกเจ้าโม เอาตีดเกี่ยวพี่ตุ้มครับ เสือยอดครับโอ้โห น่าเสียดาย สกอร์6-8ครับ โอ้โหมงดีครับ8-6นะฮะตุ้มจับหนึ่งสองพี่เสือเอาพี่แว่นจับได้ว่าไงโมข้ามไหมข้ามนะฮะ เอาครับพี่เสือเอาโล้นครับพี่แว่น <coughs> โอ้ยน่าเสียดายครับพี่แว่นบอก 9-6นะครับพี่โมเสิร์ฟลูกนี้ครับ พี่เสือเอาครับพี่แว่น โมยอดลูกนี้เอาติดแป๊บ พี่เสือเอาล้นครับพี่แว่นจับหนึ่งสอง โมลูกนี้มาแล้ว ฟาวนะครับลูกนี้โอ้โห น่าเสียดายครับ คิดว่าไม่ฟาวนะครับ เกี่ยว ไอ้มันต้องอย่างนั้นดิ6-9นะครับ พี่แว่นจับหนึ่งสองโมฟาวไม่ฟาวเอาไม่ฟาวนะครับลูกนี้ เอาแล้วพี่เสือโอ้โหลูกนี้7-9ครับ มาครับพี่แว่นว่าไงเจ้าโมไปข้ามหัวครับยังอยู่ครับ ตุ้มไหลมาอย่างนี้เอาติดเกี่ยวตีจังหวะสองยังอยู่ครับ มาครับหยอดไหมหยอดโอ้โหเนียนมากครับลูกนี้8-9นะครับ โมเปิดครับ พี่แว่นไหลมาโมโอ้โหลูกนี้ล้นครับ พี่ตุ้มป้อนเบาๆครับลูกนี้เอาติดแปรพี่แว่นครับ โมว่าไงเอาแล้วครับโอ้โห ถือว่ามงดีนะครับ นักกีฬาบอก ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะฮะขอเวลานอกนะฮะ สกอร์ตอนนี้9-8นะครับ มาครับ9-8นะครับเกม13ไม่ดิวนะครับ เอาเราเปิดมาลูกนี้ หยอดไหมไม่หยอดครับแว่นจับหนึ่ง แปมาเจ้าโม น่าเสียดายครับ โอ้น่าเสียดาย 8-9นะฮะ พี่เสือสวนสยามเสิร์ฟครับ ลูกนี้โมเปิดพี่แว่นยกมาจ่ายช็อตโอ้โห สวยงามครับลูกนี้ แต่ลูกเป็นแต้มไม่เอานะฮะ
มันทันอยู่แล้วแหละเหี้ยแต่มึงมันอ้วน ก็อ้างเยอะเหลือเกิน
9-8นะฮะ ครับเจ้าโมจะเสิร์ฟไปไหนครับลูกนี้ครับ ไปหน้าขวาครับโอ้โหยังอยู่นะครับ โอ้โหสวยงามครับลูกนี้ หยอดเบาๆนะ8-9นะครับหยอดลูกนี้โมแปรมา อยู่แว่นว่าไงหยอดคืนอ้าวครับติดแปรครับ โอ้โหหายเลยครับลูกนี้ เอาครับ
จิ้มมาเลยโมจิ้มไป
สกอร์ตอนนี้9-9แล้วนะฮะ เอาครับนักกีฬา
ลูกไม่เข้าก็
พักขอเวลานอกนะฮะ
ดี
9-9นะครับ เสือโป่งมา ลูกนี้ออกนิดเดียวนะ9-9นะครับตอนนี้ พี่ตุ้มไหลมาหน้าเน็ตครับลูกนี้โอ้โหอยู่ครับ โอ้โหพี่ตุ้มยังอยู่ครับอยู่ไหมไม่อยู่เลย10-9นะฮะ หล่นนะครับลูกนี้ครับ โมหยอดไหมไม่หยอดนะครับลูกนี้ หยอดครับอีแวนจับหนึ่ง โมว่าไงยาวนะครับยาวไปก่อนนะครับ มาครับหล่นไหมครับ ไม่หล่นนะครับลูกนี้พอดีเป๊ะเลยครับ9-10นะครับแวนจับหนึ่ง สองเจ้าโมว่าไงเอาครับติดปีตุ้มนะครับลูกนี้ หยอดไหมหยอดแวนวางหลังเท้าโอ้ เสียดายครับลูกนี้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับมาครับพี่ตุ้มจับหนึ่งสอง เสือหยอดครับพี่โมหลังเท้าแปะหลังเก้าหัวอ้าวหยอดครับลูกนี้ไม่อยู่ครับ มาครับพี่แวนจับหนึ่ง โมวิ่งถึงปะโอ้ <laughs> โมงสวยมากครับลูกนี้ หยอดพี่แวนพี่แวน โมข้ามไปเลย ข้ามไป โอ้โหหยอดต่อหน้าต่อตาครับ เอาพี่แวน โอ้โหยังอยู่ พี่แวนเอาอยู่ ไป 11-10นะฮะ ครับโมเสิร์ฟไปไหนลูกนี้เข้าช่องนะครับ ตุ้มจับหนึ่งยกสองพี่เสือเอาพี่แว่นจับหนึ่งโมตีเป็นไหมหน้านี้ตีเป็นไหมโอ้ สุดยอดนะครับ นี่มาแล้วครับสเต็ปมาแล้วครับนี่ ลูกเดียวเกมครับเจ้าโมจะทำได้หรือเปล่าครับลูกนี้ แต่มาพี่ตุ้มจับหนึ่งยกไม่ล้นนะครับโอ้โหมงดีนะฮะ
สามรอง500รอง500พี่เปียก
จะลดแบ่งนะสอง จะลดแบ่งไหมเนี่ย200พอ ได้ไหมหนึ่งแต้ม โอ่งมาลูกนี้ออกครับโอ้โห นิดเดียวครับ
เฮียเอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นนะหนู
12-11ลูกเดียวเกมครับ เอาแล้วครับโอ้ เกมจนได้ครับ พี่เสือชนะอีกแล้วนะฮะ